ในเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Project Zomboid นะครับผม และวันนี้นะครับ ตัวละครผู้โชคร้ายของเรานะครับเขาเป็นเด็กน้อยนะครับ ที่อยู่ใน high school นะครับผม และเขาโตมานะครับในบ้านหลังเล็กๆที่เมืองเวสต์พอยต์นะครับ เด็กน้อยในเมือง เขาเป็นนักเรียนนะครับเป็นเด็กนักเรียนหรือมหาลัยไม่รู้นะโรงเรียน high school นะครับเพราะเขาตอนนี้ใส่เสื้อ high school อยู่นะครับ เขาอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็รู้ว่าจากข่าวนะครับว่า
แล้วก็
ตอนนี้โลกของเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ ก็รู้ว่าทันทีว่าบ้านเขาเนี่ย เป็นบริเวณที่แบบว่าเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมแล้วก็อยู่ห่างทำยังไงต่อจากนี้นะครับ
ว่าต้องจาก
พอหลังจากพ่อกับแม่ของเขา ไม่ได้อยู่กับเขานะครับ อยู่กันคนละเมืองเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้เช่าบ้านอยู่หลังเล็ก ๆ ให้ลูกชายเขานะครับ ไปเรียนหนังสือที่ high school นะครับ และตอนนี้เขาก็เติบโตมา ในบ้านหลังนี้แล้วครับ แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนนะครับ เพราะเขาเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีอาชีพทำนะครับ ประวัติของเขานะครับ ก็คืองานยังไม่มีทำเลยว่างงานนะครับ เพราะเขายังไม่โตพอที่จะไปทำงานตอนนี้ครับ ยังไม่รู้ตัวตนเลยว่าตัวเองเก่งอะไรอะไรยังเรียนอยู่นะครับผม เขาชื่อว่าโดนัลนะครับ ใช่ไหมอ่านว่าโดนัลหรือเปล่า ครับเขาก็ได้นั่งฟังนะครับดนตรีเอาเอ้ไม่ใช่ดูทีวีนะครับ หาดูข่าวไปนะครับ cable net นะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่า เหตุการณ์ข้างนอกมันเป็นยังไงนะครับ เขาก็อยู่ของเขาเฉยๆอย่างนี้นะครับ
นอนดูทีวีด้วยความขี้เกียจนะ
และแล้ว
ครับ
ครับไม่ได้ขยันเท่าไหร่นะครับสำหรับโดนัลของเรานะครับโดนัล Good morning Table Time โอ้ โซนนี้นะครับ Step in Place เขาก็ดูทีวีไป นอนดูทีวีไปนะครับ ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ ในเด็กยุค 90 80 เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไม่มีโทรศัพท์เล่นนะครับ เขาจะนอนดูทีวีอย่างเงี้ยแหละนะดูไลท์นะครับ
ข้ามไป
and Revenge TV นะครับสำหรับ โดนัลแล้วชอบเปลี่ยนช่องทันทีนะครับ นั่งดูข่าวว่า
แต่ได้
ตอนนี้นะครับโรคระบาดแล้วเขาก็ได้หยิบดินสอขึ้นมา แล้วก็นิตยสารการเพาะปลูกก็เอามาอ่านนะครับ เขารู้แล้วว่าชีวิตฉันแย่แล้ว โลกใบนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับ ก็หยิบ หนังสือนิตยสารเกี่ยวกับ การเพาะปลูกขึ้นมานะครับเผื่อไม่มีอะไรกินนะครับ นี่เขาคิดเรื่องร้ายไปเลยนะครับ คิดเกี่ยวกับเหตุการณ์โหดร้ายไปนะครับ ก็อ่านหนังสือมาอ่านนะครับโอเคอ่านจบไปปุ๊บนิตยสารเพาะปลูกก็เก็บไว้นะครับเผื่อตัวละครตัวต่อไปจะมาอ่านต่อนะครับ หยิบเทปวิดีโอขึ้นมานะครับ มาเปลี่ยนไปดูเทปวิดีโอบ้างนะครับ
นอกจาก
ศึกษาวิชา พื้นฐานไปก่อนนะครับ แล้วก็เล่นเทป ปุ๊บ ความเบื่อหน่ายก็ลดลงนะครับมันเทปเกี่ยวกับอะไรวะเนี่ย อ้าวไม่รู้เลยใส่เข้าไปแล้วนะครับ กอเลยแล้วกัน หยิบมาให้หมดนะครับเทปอะไรไม่รู้หยิบมาให้หมดนะครับดูสิไอ้พวกนี้เอาไว้ที่หลังนะครับ ถ้าหิวก็กินอะไรในตู้เย็นก่อนนะครับเขาก็มีอาหารที่ตุนไว้พอประมาณนะครับผม มีน้ำส้มน้ำอัดลมนะครับน้ำส้มเก็บไว้กับตัวดีกว่า น้ำเลมอนเหรอ น้ำเลมอนความกระหายลบ50โอ้น้ำส้มความกระหายลบ85หยิบมาไว้กับตัวก่อนอ๋ออยู่บนนี้นะครับอยู่บนชั้นนะครับ อ๋อ อะไรอ่ะไม่ได้ทักษะอะไรเลยอ่ะหยุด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  ไม่ได้ทักษะอะไรเราไม่เอา เอาที่มันได้ทักษะดิอันนี้ป่ะ เฮ้ยตกใจหมดเลยนะครับ โดนัลด์นะครับกำลังดูทีวีอยู่ที่บ้านนะครับแล้วเขาก็พบสิ่งมีชีวิตนะครับที่เรียกว่าซอมบี้นะครับ มาเคาะหน้าบ้านเขานะครับเขาก็เลยตื่นตกใจนะครับ เขาเป็นเด็กน้อยนะครับที่มีทักษะร่างกายดีนะครับเพราะว่าเขาก็ชอบเล่นกีฬาพอตัวนะครับนี่เขาเป็นเดินเสียงเบาแล้วก็มีเป็นนักวิ่งของโรงเรียนนะครับ เขาอยู่ๆก็โชคร้ายนะครับเจอซอมบี้เคาะหน้าต่างเขาไม่รู้จะทำยังไงแต่ตอนนี้อาการของเขา ไม่มีความตื่นกลัวเท่าไหร่นะครับผม เขาพิจารณาดูใกล้ๆนะครับ บ้าเอ้ย แย่แล้ว ห้องน้ำ น้ำหอมหยิบน้ำหอมขึ้นมานะครับ น้ำหอมเผื่อจำเป็นมากนะครับ เขากลัวนะครับเขาทำอะไรไม่ถูกตอนนี้โดนัลด์นะครับ ก็เลยต้องหนีออกจากบ้านหรือว่ากินข้าวผัดก่อนแล้วกันนะครับหยิบข้าวผัดออกมา เพื่ออุ่นนะครับเปิดเตาอุ่นกินข้าวผัดก่อนนะครับเขาผัดเก็บเอาไว้แล้วเขาจำได้นะครับอันดับแรกพวกเทปพวกนี้เก็บไว้ที่บ้านเขาก่อนนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขากลัวนะครับ เขาก็เลยทำการ เฮ้ยบ้าเอ้ย ผีมันเข้ามาแล้ว มันเคาะแต่มันไม่เข้ามา มันเคาะแล้วมันหนีไปเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนัลด์ทำตัวไม่ถูกนะครับ โดนัลด์ทำตัวไม่ถูกแล้วก็วิ่งเข้าไปหลังบ้านนะครับ จากนั้นก็ วิ่งไป โดนัลด์วิ่งหนีนะครับแล้วก็พึบแล้วเขาก็เจอกับเพื่อนบ้านคนนึงนะครับ โดนัลด์ เขากลัวมากนะครับจนเผลอเหยียบหัวของ คนนี้ร่วงลงไปนะครับแต่เขาก็เจอกำไลเงินหยิบกำไลเงินมาไว้ใส่ตา แล้วก็ รองเท้าเปื้อนเลือดนะครับหยิบขึ้นมานะครับ เขารู้แล้วว่าการเอาชีวิตรอดของเขานั้นต้องทำร้ายพวกติดเชื้อนี้แน่นอนนะครับ โดนัลด์เดินเข้าไปใกล้ๆกับผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่มีกระเป๋านะครับเขาหยิบดินสอขึ้นมาไว้ที่มือหลักนะครับ จากนั้นก็ เดินไปใกล้ๆนะครับ เพื่อทำการ ใช้ดินสอนั้น สังหาร ด้วยดินสอดินสอแตกไปแล้ว <laughs> โดนัลนะครับเอาดินสอแทงไปที่ผีซอมบี้นะครับจากนั้นก็ถูกซอมบี้ไล่นะครับ เอาละซอมบี้มันไล่เข้ามานะครับเขาก็อยากรู้ว่าในกระเป๋าของซอมบี้ผู้หญิงคนนี้มีอะไรบ้างนะครับ ฮึบก็กระทืบ นะครับ แล้วเขาก็เจอกับกระเป๋าหนังสือนะครับ หยิบมาสะพายหลังเลยแล้วกันข้อมือสีดำนะครับไว้ที่แขนซ้ายนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 20แล้วนะครับโดนัลคิดได้ว่า เขาต้อง ไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตเขานะครับเขาเป็นห่วงเพื่อนๆที่โรงเรียนของเขานะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้ตัดสินใจที่จะ ปิดทีวีนะครับปิดทีวีก่อนเลยข้าวผัดก็สุกแล้วนะครับกินข้าวผัดก่อนนะครับ กินข้าวผัดเรียบร้อยให้เฮ้ยมีปรุงว่ะใส่เครื่องปรุงนิดหน่อยดีกว่าใส่ น้ำมันถั่วลิสงเข้าไปนะครับ พลังในการทำอาหารจะได้เยอะขึ้นนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคข้าวผัดก็จะอร่อยขึ้นนะครับ ใส่ น้ำเพิ่มเลมอนเข้าไปนะครับก็คือบีบมะนาวใส่ข้าวผัดนิดนึงนะครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เก็บเข้าที่เดิมนะครับโอเคโอ้ความทุกข์ใจลบ20นะครับเอาละ หนังท้องตึง หนังตาเอาไม่มีช้อนหรือไงพ่อคุณโดนัลใช้ ถ้วยกินเข้าไปนะครับผมและพละกำลังเขาก็เริ่มฟื้นฟูนะครับโดนัลนะครับเด็ก high school ของเราตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับและพบกับรองเท้าเหล็กรองเท้าบูทเหล็กนะครับที่เขาเคยใส่ขี่ม้านะครับเอามาใส่ไว้ที่เท้านะครับเอาละโดนัลรอบนี้แหละฉันต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ แล้วก็ทำการหยิบสมุดบันทึกขึ้นมานะครับผมของบ้านแม่เขานะครับปิดม่านให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บเอาละ เฮ้ยส่วนกระจกเศษกระจกนะครับ หยิบก่อนนะครับ เอาไปทิ้งนะครับเอาไปทิ้งนะครับเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อย เอาไปทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้นะครับทิ้งเศษกระจก บ้านเขาจะได้ไม่เลอะนะครับดินสอก็พังดินสอพังเศษกระจกทิ้งไป เศษกระจกทิ้งไป บ้าแล้ว แล้วก็มีซอมบี้นะครับวิ่งมาหาเขาประมาณ3ตัวนะครับโดนัลตัดสินใจที่จะ ไปที่ high school โรงเรียนที่เขาเรียนอยู่นะครับอ้าวเวรกรรม เวรกรรมโดนัลโรงเรียนนายอยู่ไหนวะ <laughs> นะครับเขาเปลี่ยนใจแล้วเขาไม่ได้จะไปที่โรงเรียนนะครับเขาตั้งใจจะหนีไปเรื่อยๆนะครับ หนีไปเรื่อยๆนะครับออกไปจากโลกใบนี้นะครับมันช่างโหดร้ายนะครับ เป็นไปได้ก็อยากหาโรงเรียนอยู่ ผีซอมบี้เยอะมากนะครับตามบ้านช่องนะครับ เขาไม่เสี่ยงที่จะสู้นะครับ หนีก่อนหนีก่อนแล้ว waypoint โรงเรียนอยู่ไหนวะเนี่ยไปตายเถอะ โอ้โหผมว่าอยู่แถวนี้แหละนะครับ โดนัลวิ่งไปตามรั้วบ้านของคนอื่นนะครับวิ่งไปเรื่อยๆนะครับโดนัล อ๋อเด็ก high school ของเรานะครับผม ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ หลังจากนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ไปโดนัลไป ลงพยายามงัดรถนะครับโดนัล เสียงกระจกเคาะไปทั่วบริเวณนะครับ เขาวิ่งไปโซนบ้านของ โหบ้านอ๋อ ต้องหนีแล้วนะครับเอาน้ำส้มเก็บไว้ในนี้ดีกว่านะครับ รองเท้าผ้าใบกับรองเท้าหนังเราจะเอามาทำไมเนี่ยโดนัลตัดสินใจทิ้งไว้แถวๆนี้นะครับทิ้งไปรองเท้าหนัง ใส่แว่นตาแว่นตาไม่ต้องใส่เอากำไลใส่ไว้นะครับ เพราะโดนัลเป็นคนสายตาดีอยู่แล้วนะครับ โดนัลนะครับวิ่งมาจนเจอกับนักมวยนะครับที่เคยวิ่งอยู่แถวบ้านเขาเป็นประจำตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับแต่ผมรู้สึกว่าหมวกของนักมวยสามารถกัน กัดได้แน่นอนนะครับโดนัลคิดในใจแล้วก็บอกว่า ในเมื่อคุณตายไปแล้วหมวกคุณคงไม่ใช้หรอกใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีอะไรสู้เขาเลยนะครับโดนัลวิ่งมาที่มินิมาร์ทแถวบ้านนะครับ แล้วก็ พยายามเข้าไปในร้านมินิมาร์ทนะครับ ชิบหายแล้วไม่เป็นทางตันนี่ว่ะ <laughs> เราไม่จำเป็นต้องเอาอะไรไปเยอะนะครับนอกจาก ขนมนะครับขนม เมล็ดกาแฟคั่วบดค็อกเทลกระป๋องก็พอสักกระป๋องหนึ่งนะครับกับซุปเห็ดที่เขาชอบกินนะครับ เอาไว้กินเผื่อหิวนะครับผมเผื่อหิว โอ้โหนี่พวกนี้ดีนะครับพวกนี้มันไม่มีวันบูดนะครับพวกขนม นะครับมันหมดอายุนาน อาจจะหมดอายุมีหมดอายุนั่นแหละแต่มันคง ไม่เร็วๆนี้หรอกนะครับเอาไปให้หมดเลยนะครับ นี่ ขนมที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์กับร่างกายนะครับแต่เอามาก่อนนะครับ เอาละ ผีเต็มเลยวะเขามาที่ หลังร้าน นะครับหลังร้านขายของชำนะครับเพื่อค้นหาของนะครับโอเคไม่เจออะไรเลย กระป๋องขวดเปล่าโอเคเอาหิวน้ำนี่หว่าเอาขวดเปล่ามาแล้วกัน มาเติมน้ำซะหน่อย ให้เขาเคาะไปก่อน มีน้ำเปล่าไหมอะ มีน้ำองุ่นด้วย แต่ว่าเราชอบน้ำอัดลมนะครับ กินสักอันหนึ่งน้ำอัดลม <laughs> เป็นคนแบบนี้ล่ะโดนัลนะครับดื่มน้ำอัดลมสดชื่นนะครับและอันนี้มันทำให้ทำอะไรได้อะ อุ๊ยอันนี้ทำอะไรลองใช้ดูดิ เปิดเฉยๆเหรอ อ๋อเปิดเฉยๆนะครับ ผีซอมบี้ก็มาเคาะนะครับ กี่ตัวเนี่ย มากันกี่คนครับโอ้โหอยู่ข้างหน้าเต็มเลยวะ บ้าเอ้ยเขาดักเราแล้วเนี่ยดักเราแล้วเนี่ยเรา แย่ละเราออกหลังร้านแล้วกัน โอเคไปละโดนัลนะครับ หนีออกจากร้านมินิมาร์ทนะครับขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโรงเรียนอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าในโดโน่รู้ว่าโรงเรียนอยู่ไหนแค่ไม่ไปนะครับแค่ยังไม่ได้ไปนะครับ ตอนนี้โดโน่วิ่งเลาะตามป่าตามต้นไม้ไปเรื่อยนะครับผม เขามองซ้ายมองขวาข้างหน้ามี สายตาเขายาวมากนะครับสายตาดีนะครับเพราะฉะนั้น แอบตามตึกแล้วกันนะครับเอานี้กฎข้อที่1ของการมีชีวิตรอดนะครับ ก็คือ 17:00 ต้องหาแคมป์นะครับหาที่อยู่หาที่อาศัยนะครับ โดนัล บ้านแถวนี้มันกำแพงสูงดีนะ ดีละนั้นเราจะไปบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับไปสำรวจบ้านหลังนั้นนะครับโดนัลแข็งแรงปุ๊บกระโดดขึ้นมาว้าย โดนัล พักล้มนะครับล้มแล้ว กระทืบด้วยรองเท้าเหล็กโอ้ เขากลัวนะครับหวาดกลัวแต่รองเท้าเอ็นวิทของเขานี่มันป้องกันดีจริงๆนะครับต้องหยิบมาล้างซะแล้วนะครับหยิบมาล้างซะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ โอ้เป็นบ้านของที่ยังไม่ขายนะครับแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่มีเจ้าของเพราะฉะนั้นอุ๊ยแม่งเปิดไม่ได้ อึ๊บ หน้าต่างบานนี้เปิดได้นะครับบ้านหลังนี้ไม่มีเจ้าของนะครับเราสามารถอาศัยอยู่ชั่วคราวได้ก่อนนะครับ เรายังอยู่บ้านหลังเดิมของเราไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าบ้านหลังนั้น ผีมันบุกมานะครับผมเพราะฉะนั้นโดนัลก็เลยทำการ มาบ้านหลังนี้แล้วก็ทำการทำความสะอาดรองเท้านะครับ แล้วก็ ไอ้เสื้อคลุมเปื้อนเลือดนะครับพอโดนัลจะทำการใส่เสื้อคลุมตัวนี้นะเพื่อเสื้อโค้ทนะครับ ที่ดีกว่าเดิมนะครับผมเปียกโชกอร่อยแห้งก่อนนะครับแล้วค่อยใส่จะได้ไม่ป่วยนะครับแว่นสายตายาวทิ้งไปนะไม่ได้ใช้หรอก เอาละ สำรวจในโอ้ที่นี่มี อาวุธนะครับที่เราจะพอจะใช้ได้ตอนนี้โดนัลเปียกนะครับหยิบผ้าเช็ดจานมาเช็ดตัวอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แล้วก็ ที่นี่มีอาหารครบเครื่องนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับเราอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ โดนัลเจอมีดสับเนื้อนะครับเขาก็เลยคิดว่ามันสามารถเป็นอาวุธได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทำการหยิบมีดมาไว้ที่ข้างเอวนะครับ แล้วก็สำรวจบ้านหลังนี้นะครับ มีคนอยู่นะครับมีคนอยู่แล้วมีรถด้วยนะครับแต่ว่า คนเนี้ยเขาเพิ่งซื้อบ้านใหม่นะครับแล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนนั่นเอง แล้วก็ตอนนี้เขากำลังขนของเข้าบ้านอยู่นะครับก็มีพวกเครื่องยนต์ คู่มือช่างยนต์นะครับเราหยิบมาก่อนนะเล่มหนึ่งนะครับ เราจะต้องทำการต่อสายตรงเป็นนะครับโดนัลเป็นคนเรียนรู้นะครับแล้วก็รู้วิธีการต่อสายตรง แต่ว่าเขาต้องเรียนรู้ก่อนว่าต่อสายตรงที่ถูกต้องทำอย่างไรนะครับก็คือต้องมีวิชาเครื่องยนต์เวล2และไฟฟ้าเวล1นะครับโดนัลด์ทำการเข้ามาข้างในแล้วก็ ทำเสียงชู่ใส่ตามประตูนะครับ ถ้าเกิดว่ามีผีอยู่นะครับ ผีมันจะเคาะประตูนะครับ หวัดดี นะครับผม โอเคไม่มีใครอยู่แน่นอน โอ้จริงๆด้วยนะครับเจอรองเท้าผ้าใบสุดเท่นะครับรุ่น Armytek Revolution นะครับ ผ้าเช็ดตัวเอ้ยผ้าเช็ดตัวจำเป็นนะเนี่ยผ้าเช็ดตัวเลยนะครับพอเราวิ่งมาเหนื่อยนะครับผ้าเช็ดตัวเลยจำเป็นนะครับโดเนอร์เจอประแจเลื่อยนะครับเอาไว้เทียมขัดขวาแล้วกัน ประแจเลื่อยใช้ทำอะไรได้มั่งอ่ะเดี๋ยวดูก่อนดิ อ๋อดูไม่ได้อ๋อไม่ได้โหลดมานะครับเอาเข็มขัดขวาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ ผ้าพันแผลผ้าม่านเอาเก็บมาให้หมดนะครับใส่กระเป๋าเต็มแล้วกระเป๋า ว่ากระเป๋าเต็มแล้วยานอนหลับแหนบ ประมาณนึงนะครับ ยานอนหลับประมาณโอเคเหมือนจำเป็นอะเหมือนมันจำเป็นนะต้องใช้ทั้งหมด อันนี้น่าจะเป็นห้องนอน เอ้าไม่มีอะไรเลย โอ้ยตอนนี้มัน16:20นะครับ ไม่มีอะไรเลยมีแต่รถข้างนอกอะที่ต้องอันนั้นไปดูรถ บ้านหลังนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยวก่อน รถคันนี้นะครับน่าจะเข้าได้ เฮ้ยเข้าได้จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ โดนัลด์ทำการสำรวจรถนะครับแล้วก็เปิดท้ายรถก่อนเลยอันดับแรกแล้วก็ไปที่เก๊ะนะครับของรถเจอแผ่วแอลกอฮอล์นะครับที่จำเป็นปากกาน้ำเงิน พลาสติกพลาสเตอร์พูดผิด แล้วก็ แผนที่ Riverside นะครับถ้าทำการอ่านแผนที่ Riverside เป็นเมืองเล็กๆนะครับ เฮ้ย โอ้พ่อนักมวยฝ่ายน้ำเงินนะครับ พ่อนักมวยฝ่ายน้ำเงินเข้ามานะครับ เอาละแล้วก็ ต้องสู้แล้วล่ะเรามีอาวุธพอที่จะสู้ได้นะครับเดี๋ยวเราหยิบประแจเลื่อยขึ้นมานะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นผีที่แข็งแรงพอตัวเพราะว่าเขาเป็นนักมวยนะครับแล้วก็ทำการฟาดไปที่นักมวยนะครับจากนั้นก็ โดโน่บอกขอโทษครับ แล้วก็หยิบ head guard ของมวยมานะครับสวมใส่มันเปื้อนเลือดนี่มา ถอดออกมาก่อนโอเค เอา head guard ไปล้างก่อน ล้าง นะครับ head งานทำความสะอาดนะครับ
ล้างยังไงกัด
หมวกนักมวยโอเคทำความสะอาดอ๋อนี่มีที่เปิดกระป๋องด้วยนี่ว่า สุนัขนะครับหยิบมานะครับเผื่อได้ใช้กับสุนัขนะครับแล้วก็ที่เปิดกระป๋อง นะครับโอเค อันนี้เปียกนะครับได้อันนี้ต้องเอาไปตากก่อนนะครับเสื้อตากก่อน อ๋อบิดได้นะครับแล้วหมวก head guard บิดได้ไหม บิดได้ เปียกชื้นนะครับโหรถเยอะนะพอบิดแล้วรถเยอะเลยนะ head guard บิดได้ไหมเปียกชื้นอยู่นะครับไม่เป็นไร เอาไปตากก่อน โอ้ยเราก็ทำลายนักมวยไปแล้วด้วยนะครับไปดูหลังท้ายรถนะครับเผื่อมีกุญแจ นะครับ มียางอะที่สูบลมว่ะทั้งนั้นเราเอาของที่ไม่ใช้ไว้ข้างหลังก่อนโอ้ยเสื้อโค้ทหายเปียกแล้วนะครับสะอาดแล้วด้วยนะครับ ไอเฮดการ์ดยังเปียกอยู่เก็บไปนะครับ แผ่นแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วกัน อันนี้ก็ดื่มเลยนะครับสำหรับน้ำอัดลมนะครับโดโน่ชอบดื่มน้ำอัดลมนะครับผม สดชื่นนะครับไปต่อไปต่อ เดินไปแล้วก็ทิ้งขยะไปนะครับ ตอนนี้ 17:20 แล้วว่ะ อุ้ยนี่ราวตากผ้ามีคนตากผ้าไว้อยู่นะครับไปดูเสื้อผ้าเขาสิ โอ้โห เสื้อยืดเสื้อออกกำลังกายกางเกงขายาวว่ะเราต้องใช้กางเกงขายาวปะ ถึงมันจะไม่ค่อยดีอ่ะไปดูกางเกงก่อนกัน เก็บของของบ้านหลังนี้นะครับ เข้าไม่ได้ เฮ้ยตกใจ ตกใจหมดเลยเขานอนอยู่มุมนี้นะครับ เดี๋ยวน้องเห็นนะครับ เป็นคนถอดเสื้อป่ะน่ะใส่เสื้อแต่บางน้อยชิ้นนะครับ เอาละเราค่อยๆไปใกล้ๆนะครับ แล้วทำการ ทุบเขานะครับในขณะที่เขากำลังเหม่อลอย นะครับ โอเคเราไม่เอาเสื้อจากศพหรอกเราจะเอาเสื้อในตู้เสื้อผ้าเท่านั้นนะครับมันจะดูสะอาดกว่า นะครับ เดี๋ยวน้องเปิดเข้าไปเฮ้ย โห เอ้า เจ้าของบ้านอยู่วะขอโทษครับผมมาผิดหลัง <laughs> ออกมาผมจะขออาศัยอยู่ในบ้านคุณอะแต่คุณช่วย ออกมาจากบ้านคุณได้ไหม ช่วยออกมาหน่อยก่อนอ่อนได้ไหมครับออกมาก่อนนะ พอโผล่ออกมาปุ๊บ แล้วก็ฟาดนะครับ ขอโทษนะครับ กระทืบนะครับผม โอ้เขาเป็นผู้นับถือศาสนาคริสต์นะครับมีสร้อยกางเขนอยู่ที่คอ ทีวีเสียงดังมากเลย เฮ้ยสนับสนุนโดยสริมฟงอะไรไม่รู้ ปิดทีวีหูทีวีสวยมากเลย เปิดเสียงดังเชียวพ่อแม่คุณ ปิดก่อน โอเค และโดนัลนะครับก็ลงใต้มาจนถึงบ้านหลังนี้นะครับ มีนิตยสารล่าสัตว์ด้วยเหรอ เอาละเราหยิบนิตยสารขึ้นมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนนิตยสารเป็นเขาเรียกว่า ปลอกแขนได้ไหมไม่ได้อีก มีประแจเดียวก็สุดยอดมากเลยนะถุงมือครึ่งนิ้วนะครับโดนัลหยิบถุงมือครึ่งนิ้วมาสวมใส่นะครับ อุ้ยนี่ต้องใช้นะเนี่ยทั้งเลื่อยทั้งไขควงเลยอ่ะ ต้องใช้หยิบมาค้อนด้วยนะครับ แค่นี้แหละที่เราต้องออกเดินทางใช้เชือกด้วยแล้วกัน นะครับ 18:20 แล้วนะครับเราจะทำการพักอาศัยอยู่ในนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หยิบ เติมน้ำใส่ขวด เปล่านะครับเพื่อไม่ให้มีการหิวกระหายเกิดขึ้นนะครับโดนัลรู้สึกหนักนะครับเริ่มรู้สึกหนักเปิดประตูไว้ก่อนนะครับ ปลดล็อกเขาเรียกปลดล็อกประตูนะครับ แล้วก็หยิบ ส้มขึ้นมากินนะครับเพื่อ เพิ่มความหวานเพิ่มความเปรี้ยวให้กับร่างกายนะครับผม เอาละ แข็งแรงมากแล้วนะครับตอนนี้ เอาละโดนัลเข้ามาในห้องชั้นบนนะครับแล้วก็ทำการ เรียกผีอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเช็คก่อนว่าตามประตูมีผีไหมนะครับไม่มี ห้องนอนนี้ปลอดภัยนะครับ ห้องนอนนี้เอาห้องน้ำนะครับมียาต้านเท่ามีสบู่มียาฆ่าเชื้อนะครับ ก็หยิบมาตามสเต็ปนะครับห้องนอนนี้น่านอนมากนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ เอาละดีเราจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากันให้เรียบร้อยนะครับ โอเคปากกาดินสอนาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุกนี่ดีเลยนะเป็นของดีอย่างหนึ่งเลยนะนาฬิกาปลุกนะครับ อันดับแรกปิดไอ้นี่ก่อน เครื่องเล่นเทปก่อนนะครับ อุ้ยบ้านหลังนี้ดีนะมีเครื่องเล่นซีดีนะครับแล้วก็เครื่องเล่นเทปอยู่ด้านล่างนะครับ พอดีเลยนะครับ เสื้อขนมีลายนะครับ โดโน่เดินทางมาจนถึงตอนนี้แล้วนะครับแล้วเขาก็ พักผ่อนในอาศัยในบ้านของใครสักคนที่นี่ก่อนนะครับผม และแล้วนะครับก็ เข้ามาที่นอนแล้วก็เปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงออกกำลังกาย แต่มันอย่างน้อยมันก็เป็นขายาวนะ ก็ยังดีกว่าใส่กางเกงธรรมดานะครับ สวมเสื้อตัวใหม่นะครับสวมเสื้อตัวใหม่ก่อน แต่เขาก็ยังใส่เสื้อไฮสคูลตัวโปรดตัวเก่งเขาอยู่นะครับ ตอนนี้โดนัลต้องเช็คของในร่างกายสักนิดนึงนะครับ กางเกงยีนขาสั้นนะครับอันนี้ วางไว้บนเตียงแล้วกันนะครับไม่ใช้นะครับก่อนนะครับวางก่อน กระเป๋าวางไว้ปึ๊บโอเค โอ้มีของเยอะเลยนะที่เราได้มาในวันนี้นะครับเพราะว่าอีก 40 นาทีนะครับผีก็จะเริ่มดุร้ายนะครับ เราเรียนรู้นะครับแล้วก็ใจเย็นกว่าเดิม และแล้วนะครับ โดนัลนะครับ ก็เจอเขาเรียกว่า สถานที่ปลอดภัยนะครับที่ใช้ หลบภัย ข้างนอกนะครับ เขาเป็นเด็กใจเย็นรอบคอบนะครับถึงแม้จะ ยังเด็กน้อยแต่ก็รอดมาได้นะครับ หยิบของที่ไม่ค่อยจำเป็นออกมาวางเรียงก่อนนะครับ กฎข้อที่1ของการมีชีวิตรอดในโลกซอมบี้ โดนัลหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเขียนนะครับ เอาชีวิตรอดในโลกซอมบี้ โดนัลเขียนบันทึกลงไปในสมุดโน้ตนะครับแล้วบอกว่า1เราต้อง หาที่พักให้ได้นะครับผม นี่คือกฎ2ข้อนะครับ เวลา 20:00 ผีซอมบี้จะดุร้าย เวลา 19:00 เราต้องหาที่พักให้ได้ นี่คือกฎที่ โดนัลด์นะครับได้เขียนเอาไว้นะครับผม เอาละ แล้วโดนัลด์ของเรานะครับ ก็ลุกขึ้นนะครับ เป็นเวลา 20:00 ความสว่างนะครับ จะทำให้ผี เจอตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้น ปลั๊กไฟอยู่นี่วะ เอ๊ะ ปลั๊กไฟอยู่หลังตู้อยู่หลังตู้เสื้อผ้าเราจะปิดยังไง <laughs> ปลั๊กไฟอยู่หลังตู้เสื้อผ้าจะปิดยังไงโดนัลด์อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ เราก็ โอ้ยห้องนี้อยู่ไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยมันสว่างเกินไปอ่ะ แล้วก็ หยิบกระเป๋าขึ้นมานะครับ เอาละไปห้องอื่นดีกว่า ห้องนี้มันสว่างเกินไปอ่ะ ห้องนี้แล้วกันนะครับ ห้องนี้แล้วกัน ห้องนี้ก็มองไม่เห็นศัตรูด้วยนะครับไม่เห็นผีเพราะมันเป็นกำแพง2ชั้นสูงนะครับผีก็ไม่เห็นเรานะครับโอเค ในกระปุกก็น่าสนใจนะหยิบมานะ โอเค ประมาณนี้ปิดไฟได้โอเคโดนัลด์นะครับขึ้นไป เอานอนบนเตียงก็ไม่ได้อีกอ๋อได้นึกว่านอนไม่ได้โอเค จากนั้นนะครับเขาก็หยิบนิตยสารเครื่องยนต์ออกมา คู่มือช่างยนต์ออกมาอ่านนะครับ แล้วเขาก็อ่านไป จนจบเล่มนะครับ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดนะครับเกี่ยวกับรถยนต์ยังไงเขาต้องเรียนรู้นะครับและสำคัญมาก โดนัลด์อ่านนะครับแล้วก็กอ นี่อ่านเร็วแล้วเหรอ กอนานมากเลยนะเนี่ย โห เอาเป็นว่า skip เวลาเลยนะครับ skip เวลาไปเรื่อยๆแล้วก็อ่านจบ ภายในเวลา 5-6 ชั่วโมงนะครับ และโดโน่ก็ทำการ ฟุบหลับฟุบหลับนอนหลับนอนหลับไป เอาเมื่อกี้ยังนอนได้อยู่เลยตอนนี้นอนไม่ได้แล้ว โอ้ย ไปนอนห้องอื่นก็ได้ห้องนี้ก็ได้นะนอนห้องนี้ก็ได้นะครับ โดโน่ก็ทำการเข้ามาในห้องเล็กนะครับหลังจากนั้นก็ ทำการทิ้งนอนและหลับไปนะครับผม ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้โดโน่ของเราต้องขอตัวนอนก่อน ในวันที่2โดโน่จะรอดไปได้ไกลแค่ไหนมาเอาใจช่วยกันได้ใน เด็กไฮสคูลผู้โชคร้าย